สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศุกร์ละครับ วันศุกร์ที่ 30 31ครับ ครับมื้อนี้ก็มีแนวทางเนาะครับเนาะครับ เอามาให้ FC พิจารณาเบิ่งครับ ก็เป็นแนวทางของลาวพัฒนาล่ะครับ ลาวพัฒนามื้อนี้ก็เป็นของเจ๊ใหญ่ล่ะครับ เจ๊ใหญ่เมืองทองเนาะครับเนาะครับ ครับเจ๊ใหญ่เมืองทองงวดที่แล้วเพิ่นก็หลุดครับ งวดวันพุธหลุดครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ งวดนี้เพิ่นฟันไปเลยครับงวดนี้เพิ่นว่าครับ ฟันเต็มๆครับ ครับสำหรับงวดที่แล้วงวดวันที่29ครับ เจ๊ใหญ่เมืองทองหลุดไปที่6กับ9ครับ6กับ9ก็เข้า9อยู่ครับ เลขที่ออกก็ เป็น7 7 9 7 0ครับ เลขล่างก็79แล้วครับ เข้าเก้าอยู่ครับ มาเก้าอยู่ครับ เก้ามาเนาะครับเนาะครับนี่หลุดครับ เลขวินครับสำหรับเลขวิน ก็มา0 9ก็มาครับ0กับ9สองตัวสามตัวนี่มาครับงวดที่แล้วเพิ่นให้ห้าตัว ครับ อันนี้เป็นงวดที่แล้วนะครับนะครับงวดที่แล้วครับเพิ่นจับมาเป็นกา66 69นะครับบ่แม่น79ครับ ขึ้นลงแต้มหนึ่งนะครับเนาะครับ ขึ้นแต้มหนึ่งครับ61ครับ61เป็นตัวรองครับ69เป็นตัวกลม60 59 94แหละครับ สำหรับเลขเก้าครับสำหรับหลักสูตรของเพิ่นครับหลักสูตรของเพิ่นก็มาเต็มๆแล้วครับ หลุดเก้าเข้าเก้าอยู่ครับได้เก้าอยู่เนาะครับ6 9 0 90สันเป็น7สันเป็น7ตัวนี้ก็สิแตก3ตัวหมดแล้วครับ790นี่ก็สิเป็นตัวโต๊ดแล้วครับอันนี้มันเป็น9690ครับเอา ก็หลุดครับหลุดไปผิดไปตัวนี้ผิด ครับ ครับจับคู่หลุดครับจับคู่หลุดครับงวดที่แล้วนะครับเด้อครับเป็นของเจใหญ่ครับ เจใหญ่เมืองทองครับ ครับสำหรับชุดนี้เพิ่นก็บ่ให้หลายล่ะครับ ประหยัดเงินประหยัดคำนะครับเนาะครับเอาเพิ่นให้มา ทางช่องเชียงยาพาเลาะนะครับเด้อครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำแน่ครับ กดติดตามไว้ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางของตัวเลขลาวนะครับเนาะครับลาวพัฒนา ครับสำหรับชุดนี้เป็นของเจใหญ่ครับ เจใหญ่เมืองทองครับ มื้ออื่นก็เป็นวันที่1ครับมื้ออื่นวันที่1เจใหญ่ก็ออกไปแล้วครับชุดรัฐบาลไทยครับ ลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนา ครับ ประจำวันที่ 31 สิ้นเดือนแล้วครับ สิ้นเดือนแล้ว มกราเนาะครับเนาะ ครับ 68 ครับ สำหรับตัวเลขรูด ครับ เจ๊ใหญ่รูดไปที่ 0 0 กับ 1 ครับ 0 กับ 1 เอาไปรูดนะครับเด้อครับ สำหรับเลขวินของเจ๊ใหญ่ เจ๊ใหญ่วินไปที่ 1 10 10 9 1096 1096 96 1096 อันนี้เป็นเลขวินของเพิ่นครับ อันนี้เป็นตัววินของเพิ่นครับ สำหรับเลขวิน 1096 ครับ 1096 เอาไปวินนะครับเด้อครับ ครับ จับคู่ที่นี่ครับ จับคู่ครับ จับคู่ก็มี 30 30 05 06 อันนี้หลักศูนย์ครับ 06 สำหรับ 1 ครับ เพิ่นให้ไปที่ 1 10 กับ 11 11 14 ครับ 14 14 ครับ มีอยู่หกคู่ เลขสองตัวครับ บนล่างครับ เลขสองตัวบนล่าง มีอยู่หกคู่ สามตัวที่นี่ครับ สามตัว 305 130 ครับ อันนี้เป็นเลขชุดของเจ๊ใหญ่ลาวพัฒนาครับ สวยๆ งามๆ ครับ งามอีหลี ผมก็ว่างามอยู่เลขชุดนี้ครับ เจ๊ใหญ่เนาะครับเนาะ ครับ เจ๊ใหญ่ เจ๊ใหญ่ เมืองทอง ครับ มื้อแลงเนาะครับเนาะ มื้อแลงเอาไปโชคไปหมาน ไปร่ำไปรวยครับ รับทรัพย์ รับทรัพย์ครับ เขาเจ้ารับทรัพย์ใส่ตรุษจีน เฮารับทรัพย์ใส่ลาวนี่แหละครับ ครับ รวยๆ เด้อครับเด้อ ร่ำรวย ร่ำรวยสู่ผู้สู่คนครับ ครับ เอาตัวกลมของเพิ่นครับ เพิ่นกลมเด่นไปที่ 0 ครับ กลมเด่นไปที่ 0 1 เป็นตัวรองครับ ตัวนี้เอาไปจับคู่ครับ เลขวินของเพิ่นครับ ครับสำหรับเลข 2 ตัวครับ2ตัวเพิ่นเก่งไปที่10 11เป็นตัวรองนะครับเด้อรองไว้นะครับ11ครับ แม่นบ่ล่ะครับโอเคครับ11ตัวรองเนาะครับเนาะครับเอาเป็นตัวรองของเพิ่น ครับอันนี้เป็นชุด3ตัวครับ3ตัว สวยๆงามๆครับ เอาครับแคปหน้าจอไว้ครับมื้อแลงครับ2 ทุ่มครับ2 ทุ่มครึ่งเนาะครับเนาะครับเอาไปโชคไปหมานครับ ก็เป็นวันหยุดแล้วครับ พรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุด ทุ่มกับ รัฐบาลไทยครับอันนี้เป็นเลขลาวพัฒนาครับเอาไปเบิ่งเลขลาวก่อนนะครับเนาะครับ สำหรับผู้มักล่ะครับผู้คัดกับพานเด้อครับเด้อครับทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับ ตัวเลข ก็มีความเสี่ยงครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่น ครับลาวพัฒนาประจำวันที่31วันศุกร์ เจใหญ่รูดไปที่0กับ1ครับเลขวิ่นกับ1096 1096เพิ่นว่ามาแท้ครับมาแท้96ครับเพิ่นวิ่นมาหลายเที่ยแล้วครับเลข96เนาะครับ จับคู่มาให้ก็03 05 06 10 10นี่เป็นตัวกลมเด่นครับ11 14 305เลข3ตัวครับ130ครับมี2หาง ครับเอาไปจับไปบายไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อครับสำหรับเจใหญ่ก็บ่เคยหลุดเคยพลาดล่ะครับสำหรับตัวเลขของเพิ่น เลขวิ่งเลขรูดครับ มักตัวใดจับเอาครับสำหรับตัวเลขวิ่นครับ มักชอบครับ จัดกันไปครับ ครับบนรางนะครับเด้อครับ บนรางไว้นำครับสำหรับตัวเลขน้อยๆครับบ่หลายครับ6คู่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับเนาะครับโชคๆมันๆลำๆรวยๆนะครับเด้อครับ FC สุผู้สุคนครับ อยู่ดีมีแห้งครับความเจ็บอย่าให้ได้ครับความไข้ก็อย่าให้มีครับ ร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆปังๆ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ